Fiddles it through. And that's has a go! Forlan. Threads one in. He's shifting through the gears here. There's the hit! And it's Son Heung-min. Gets his pass away.
Let's see.
Oh, shooting chance! Interesting ball. Oh, that's a very decent shapes to shoot! Now the finish! And he's in on goal. Gets away from his opponent. Decent hit! He's shifting through the gears here. Now the finish! Well, 1-0 may be good enough, so they may err on the side of caution and get more players behind the ball. He's had a hit! Goal!
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเทคนิควิธีการเล่นสไตล์ Long Ball Counter นะครับ ว่าสไตล์การเล่นเนี้ยมันเป็นยังไงและจุดเด่นมันคืออะไรนะครับ สไตล์เนี้ยมันก็เล่นคล้ายๆกันกับ Quick Counter ครับ เพียงแต่จุดเด่นมันคือสวนกลับด้วยบอลยาวครับ ไม่ว่าจะเป็นการผ่านบอลแนวยาวแบบทะลุช่องนะครับ หรือว่าการยกบอลและโยนบอลตัดหลังนั่นเองครับ อันนี้ส่วนตัวนะผมมองว่าสไตล์เนี่ยมันเล่นสนุกดีนะครับทุกคน ความรู้สึกเหมือนแบบนักเตะมันคอยที่จะวิ่งหาช่องตลอดเลย โดยเฉพาะตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวาและศูนย์หน้านะครับ ใครที่ชอบเล่นแบบสายแทงทะลุช่องนะครับ ผมแนะนำสไตล์นี้เลยนะ และต้องมีความไหวพริบที่เร็วด้วยนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่านักเตะตัวไหนยกมือชี้และวิ่งหาช่องนะครับ ส่วนแผน formation นะครับ มันขึ้นอยู่กับตัวเราชอบนะครับ ว่าเราถนัดแผนรูปแบบไหนนะ ไม่ว่าจะเป็นกองหน้าคู่หรือ 5-3 ก็เล่นได้หมดนะครับ มันขึ้นอยู่ที่เราถนัดนะครับ เราจะได้รู้ว่าเราเล่นแผนเนี้ยนักเตะเราจะต้องวิ่งไปลายไหนนะครับ เราจะได้แบบแทงให้ถูกช่องนะครับ อะไรประมาณนี้นะ ส่วนการยืนสไตล์ของนักเตะนะครับ โดยเฉพาะปีกซ้ายปีกขวานะ ผมแนะนำให้เป็นสไตล์ Prolific Winger นะครับ เพราะว่านักเตะมันจะได้แบบวิ่งออกข้างนะครับ แล้วเราจะได้แบบแทงตัดหลังได้อะไรประมาณเนี้ย ส่วนสไตล์ที่ผมไม่แนะนำให้เล่นปีกนั้นก็คือสไตล์ roaming flank นะครับ เพราะว่าสไตล์มันจะหุบเข้ามาในอ่ะทุกคนมันเวลามันจะวิ่งอ่ะมันจะวิ่งทับลายกองหน้า ผมไม่ชอบเลยครับสไตล์เนี้ยทุกคนก็ลองไปเล่นดูนะครับ <laughs> อันนี้คือสำหรับคนที่เล่นกองหน้า 3 ตัวนะครับ แล้วถ้าปีกทั้งสองข้างจะเป็นต้องเปิดบอลแม่นไหม ส่วนตัวคิดว่าถ้าเป็นผมนะ ถ้าเปิดได้ก็ยิ่งดีครับ แต่ต้องมีความเร็วแล้วก็ความคล่องนะครับ อีกอย่างคือต้องจบสกอร์ได้ดีด้วยนะ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นเกมนี้ให้ดูนะครับว่ามันจะมีช่องให้เราได้แทงไหมครับ และแผนที่ผมจะมาเล่นนี้ก็คือ 4-2-1-3 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยครับ
Football. The scenes here really are something, a beautiful picture under the floodlights.
ไปฮะ มาดูดีไป ขึ้นเกมไป
Traffic and transport round here
ซ้ายมา
Not the kindest,
เนต้า
but regardless of that, the fans have found a way of
เดดิกไปค่อยๆไปค่อยๆไปครับ
There's a sense of theatre and
มาตัวเชื่อม
levels are rising.
เยี่ยม จิเปีย
If you did just miss it,
จ่ายมาที่
are up
โซนมิน
already.
ดึงมาช็อปไปหนึ่งทีแทงลูกนี้โอ้โหคนละช่อง
Son Heung-min
<laughs> ไปฮะ
was given the time and room initially to hold on to the ball, but eventually he was squeezed that bit harder and the task
ยังไง เจซ่าโอ้ ยจุกไปฮะดอกนี้
I think he's got to be a little quicker in his distribution then and
เยี่ยมเด ดิกยก
get others into the match.
ฟอร์รัน นี่มา โดนแล้วนี่
Alaba.
เฮ้ย สวย นะ ถ่ายออกยาวไปเยี่ยม อุ้ยจะสปรินไป ไม่ได้ฮะ
Could be on here.
โอ้ยดักไม่ได้
Counter is
วิ่งดักเยี่ยม
That's been intercepted.
เนต้าฮะ อาราบา
As far as they're going to go.
โดนาโดนี่แทง สวยเนมา ยก ซนจบเรียบร้อยครับ 1-0 ครับเห็นไหมมันจะมีช่องให้แทงแบบนี้ครับทุกคนย้อนดูได้นะจังหวะเมื่อกี้นะที่โดนาโดนี่จ่ายให้กับเนย์มาร์เมื่อกี้นะครับคือนักเตะมันแบบจะวิ่งทำทางให้เลยแค่เราจ่ายไปเลยครับเราไม่ต้องกลัวว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับเพราะบางทีระบบ AI มันอาจจะฟุกให้เราเลยก็ได้นะครับ
Well, just listen to reaction.
โอเคไหม
I think you can hear the approval from the support all
เมสซี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดดิกเดดิกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไป
João Cancelo gets the better of his opponent and gets
ถอยลงมาครับ ตรงนี้เขาบุกมาเฮ้ยไม่มีใครเข้าเลยเฮ้ยชิบหายแล้ววิ่งเร็วจัดเฮ้ยเรียบร้อยครับ ไปฮะ
Team has real personality and character.
ยังไงพลิกมาสวยวนวนวน
Looks like a preconceived plan.
เยี่ยม
Win the ball.
แทงเข้าในฮะ เฮ้ยโดนโดนี่ปั่นลูกนี้โอ้โห ปั่นติดครับเอ้ยซ้ายลงไป วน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 
That is lovely.
โอ้ติด
Saw that coming.
ชิบหายละ
Alaba showed plenty of zest
เมสซี่ โอ้ตัวนี้เร็วจัด
ball, but couldn't quite sort it out.
อิง สวย ไปเฮ้ยโดนบีบโดนบีบ ชิงโอ้โหฟอร์รันไม่ถึง
Nesta.
เจ้านี้สวยแทง เยี่ยมไปเลย โดดาโดนี่
Beaten the last
เอาวะเอาวะหัก ปันเรียบร้อย โอ้โหช็อตเนี้ย คือเราดักบอลได้แบบกระทันหันนะครับ เราต้องมีไหวพริบที่แบบว่ามองตัวไหนจะวิ่งนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นโดนาโดนี่แบบเคลื่อนที่แล้วนะ ก็คือแบบให้เนย์มาแทงยาวไปเลยคือแบบหลุดแผงเลย
Wonderful counter-attack.
เออสวย
Time to even react.
เอา
And there's only one word to describe that.
อีกทีโอ้ย สวยเคลียร์
So we have a breakthrough.
โอ้
Now how will things develop from here?
ยังไง ดักโอ้ไม่ถึง
Bruno Fernandes.
เยี่ยม โอเคจ่ายมา เอา จาน หมดเวลาแล้วจานหมดเวลาแล้วสวยเหี้ย <laughs> โอเคครับหมดครึ่งแรกไปโอเคเรานำ 2-1 นะ
If this takes another twist or two,
ไปฮะ
it certainly would be.
เขาจะเล่นลูกเคลียร์ นั่นไงว่าแล้ว
Tom United
เราดักได้ครับ
leading by one in a brightly fought game.
แทงมาที่ ฟอร์รันหาตัวจ่าย
Thinking to watch
โดนลุมลูกนี้เอ้ายังได้
go either way.
ตัวนาริ โรดี้ยกออกมา
Has already resumed here.
ไม่ถึงครับ แต่ว่ามีตัวมาเก็บครับอย่างอาราบา โรดี้ มาที่โซนมินชิงไปเนมาจ่ายต่อมาที่ฟอร์รันก็ไม่ถึงครับ ยังไงตรงนี้สวยตัวนี้โอ้โหสเต็ปเมื่อกี้ แหกต่อมาที่เนมาหักมาที่ฟอร์รันโอ้โหไม่ถึงครับถ้าถึงนี่บรรลัยนะครับจังหวะนี้ อาราบาอยู่ที่บอลครับ เปิดด้วยซ้ายมงโอ้ไม่ถึง
With the clearance.
ยังไงเมสซี่โอ้เมสซี่ตวัดมา สวยฮะ ยกไป
Dinks one through.
ดูนาโดนี่ ยังไง
These two want to
จ่ายให้โอ้ โหจ่ายทำอย่างนี้วะ
but he won't reach that
คุณจ่ายอะไรอย่างนี้ เมสซี่โอ้ตอกส้นมาสวยฮะ เราต้องถอยลงเกมรับนะครับเยี่ยมโอ้โห จิ้มมาแบบดื้อๆเลยเมื่อกี้เนี่ยนี่มา
intentions.
โอ้โหไปผิดตัว
Having a look.
เมสซี่อยู่ที่บอล
Well, it's quite simple.
ยังไงจะวันนี้
The best
ปั่นด้วยซ้ายเฮ้ยโอ้โห โอ้โห นึกว่าเข้าไปแล้วอะ ยกไปให้มาร์ติเนส เอ้ย ยังได้ครับไปขวาออกขวาไปเยี่ยมจ่ายต่อฟอรันวิ่งแล้วเยี่ยม ไปยิง เรียบร้อยครับโอ้โหยิงสตันนิ่ง โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นไง 3-1 แล้วทุกคน
It was a great finish.
มาฮะเราเล่นเกมรับเขาจะเล่นลูกเคลียร์
Dead-eye accuracy.
เมสซี่โยกนี่แน่จะไปไหนอาราบาเก็บกินเลยครับ ไปโอ้ใจผิดตัวโอ้โหจะใจให้กับฟอรันนะเมื่อกี้เนี่ย
That has changed the dynamics.
ไปถอยไปถอยไปถอยไป
The crowd are calling for this to be put to bed.
เยี่ยม กลางไป นี่มา
Little sympathy about.
ดับเบิลทัชโชยกโอ้โห ยกไม่ตัดข้ามเลยอะ เอา มีกลางไหม เอาชิงมาฮะจังหวะเดียว เข้าในสวยฮะจังหวะนี้เอาอุ้ย ชิบหายละเยี่ยม ดักดัก เฮ้ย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 อู้ มงเชียร์ อู้ไม่ดีด้วย ยังไง ยังไง กันเซโลเปิดลูกนี้โอ้ยเอ้ยโอ้โห ข้ามหัวประตูเข้าทุกคน แม่ <laughs> โอเคเราก็ยังนำอยู่นะครับแต่ว่าจะโดนอีกดึงลูกไม่ได้นะ
Themselves a chance of a fairy tale finish.
ชิงไป นี่มา หาตัวเปิดไป จ่ายเข้ามาใน ชิงไป โอ้โห ไม่ถึงครับ
They can break here.
เขาสวนมาตรงนี้อิซัก โรดี้ มาร์ติเนสโยกไป ออกมาแม่นครับโดนาโดนี่แต่ก็หมดเวลาครับผม <laughs> โอ้โหครับโดนเขาไล่บี้มานะครับ2ลูกนะ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสไตล์การเล่น Long Ball Counter นะครับเราก็หาช่องไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีช่องให้เราได้แทงเองครับจะได้หรือไม่ได้เราก็ต้องแทงไว้ก่อนนะครับทุกคนบางทีมันก็ฟลุกให้เรานะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวลองไปปรับใช้กันดูนะครับ โอเคครับถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามในช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับสวัสดีครับ